สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษณาราระเบียบโอดนะคะ เป็นประธานกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านสะพานรางนะคะ ซึ่งทางกลุ่มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 19/2 หมู่ 4 ตำบลกะหรอ อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หลังจากที่เราได้รับความรู้จากพี่สุกรีผู้จัดการโรงงานเซรามิกศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์นะคะ เราก็มาดูวิธีการของพี่กันนะคะ โดยทดลองจากการนำผงเครื่องปั้นดินเผามาติดลูกประจากพื้นถิ่นของเรานะคะ โดยอำเภอนบพิตำเนี่ยค่ะ จะมีประผืนใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะค่ะ หลังจากนี้นะคะเรามาดูวิธีการปะติดนะคะ โดยการขึ้นรูปโอ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำดินมาทำเป็นเส้นนะคะ โดยคลิงดินเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวน้ำดินเนี่ยค่ะ ในการปะติดโดย การติดแบบ ทำเป็นเส้นๆค่ะ แล้วก็เนี่ยเทคนิคง่าย ๆนะคะ เพื่อให้ดินจับตัวกันนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำดินในการติดค่ะ น้ำดินภาษาทางการก็เรียกว่าน้ำสลีปค่ะ แล้วเราก็มาหาศูนย์นะคะ เพื่อให้เข้ากับโอ่งค่ะ เหมือนการติดนะคะ ส่วนที่เป็นเรียวไม้เนี่ย เราก็ติดให้มันลื่นหน่อยนะคะ ดูอ่อนหน่อย แล้วก็เราก็ใช้น้ำมาลูบให้มันลื่นๆนะคะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำใบกันต่อค่ะ โดยการใช้ดินนะคะ ใช้ดินเหนียวทำเป็นแผ่นๆก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะทำเป็นแผ่นๆตามขนาดตัวใบไม้นะคะ เหมือนทางพี่เขาก็จะมีบล็อกมา เราก็ ใช้ตัวใบไม้ทับนะคะ เอาตัวใบไม้มาทับ แล้วก็ตัดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตัด เราในการติดใบไม้นะคะ เราก็ต้องติดจาก ใบเล็กไปก่อนนะคะ ใบเล็ก หรือว่าใครถนัดติดใหญ่ไปเล็กก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดเลย ก่อนติดนะคะ เราวางจำลองไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งติดไปนะคะ อย่าเพิ่งกดไป เมื่อเราได้ขนาด ของ ตัวใบไม้เนี่ยค่ะ ว่ามันพลิ้วหรือว่ามันเข้าดูแล้วมันโอเคแล้วเราก็ใช้น้ำสลีปนะคะ มา ติดเลย อันนี้เราวางจำลองก่อนนะคะ แล้วก็กดใช้แรงกดไปนิดนึงนะคะ เพื่อความคงทนแข็งแรง ตรงนี้สังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีช่วงต่ออยู่ มันจะดูเหมือนกับไม่ธรรมชาติอะค่ะ เราก็ใช้น้ำนะคะ ในการหล่อลื่นก็ทำให้มันเป็นธรรมชาติไปเลยค่ะ แล้วเราติดเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ดึงตัวใบไม้ออกมา ขั้นตอนนี้ต้องดึงเบาๆนะคะ นะคะ โอเค เป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ ใบต่อไปก็ติดเหมือนใบแรกเลยค่ะ ถ้าเราเกิดว่าใบนี้ใหญ่ไปเราก็เปลี่ยนเป็นใบเล็ก มองให้มัน balance กันนะคะ ดูให้มันสมส่วนกันค่ะ เอาเป็นใบนี้แทนนะคะ ให้มันเหมือนหลุดออกมาจาก
ใช่ใช่ใช่เหมือนว่ามันเราติดไม่แน่น
ได้ค่ะ
เนี่ย เว้นช่วงหน่อยก็ได้พอตรงเราจะติดตรงนี้ตรงนี้ก็กดลงไปเนี่ยมันดูแล้วมันไม่แข็งไง
นะคะ ค่ะเนี่ยหลังจากที่เราได้นำพืชพื้นถิ่นลูกประมาปะติดนะคะ ผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ มาเรียนรู้กันเลยนะคะ ที่กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านสะพานรางอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มากันเลยนะคะ